สวัสดีเจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ที่น่าฮักกู้คนเจ้า วันนี้ปามาดู ช่างเปิ้นทำปราสาทกันเนาะเจ้า ปราสาทใส่หีบศพเจ้า เป็นประเพณีของชาวล้านนาภาคเหนือเจ้า ต้องนำหีบบรรจุศพใส่ที่ปราสาทตัวเจ้า เพื่อให้วิญญาณไปสู่สวงสวรรค์ เป็นบ้านหลังสุดท้ายเนาะเจ้าเนาะ ที่คนเฮากู้คนนี่ต้องไปนอนที่นี่เจ้า ไปนอนบ้านหลังสุดท้ายนี่เจ้า มาชมกันเนาะเจ้าเพื่อนๆเจ้า
ครับครับช่วยกันเนาะ ในบ้าน บ้านนะครับเป็นที่หูนะครับช่วยกันแล้วก็สำหรับพระคุณเจ้านะครับที่ท่านรับท่านมานะครับก็นำท่านคืนสู่วัดนะครับรถเล่นก็จะได้กลับมาได้นะครับหลังจากที่เราทำข้าวน้ำข้าวแรงกันแล้วก็ประมาณสักทุ่ม ปลายๆสองทุ่มเราจะได้เริ่มประกอบพิธีทางศาสนาอีกครั้งหนึ่งเป็นคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายที่เราจะได้สวดพ อภิธรรมฟังเทศนะครับเพื่อจะได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปในจิตวิญญาณของ วันพุธนะครับก็เป็นวันฌาปนกิจศพนะครับ ครับช่วยกันหามนิกรรมนะครับท่านที่ คนที่แข็งแรงช่วยกันหามนิกรรมหามห้องโรงเย็นนิกรรมไปใส่รถสลากัน ใส่รถสลา รถจะได้ ช่วยกันยกเนาะมันกำลังพอสมควรอยู่ช่วยกันยกใส่รถไปกัน สำหรับการจัดแจงส่งดอกนั่นก็อยู่ที่ดุลพินิจของท่าน ในบ้านนะครับท่านที่ได้เคยเนี่ยเนาะช่วยกันจัดแจงส่งดานะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ คงจะ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉาม
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉาม
ติ ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉาม
ติ ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉาม
ติ ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆั สรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมา
ทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปะมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธ
สีเลนะโภคสัมปทา
ุ สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสสมาสิลังวิโสทะเย
สาธุครับก่อนที่เราจะได้ฟังพระธรรมเทศนาเราจะได้ สวดนะครับเราจะได้สุมาทุกสิ่งทุกการเนี่ยก่อนนะครับเพื่อให้เป็นของ บริสุทธิ์ผุดผ่องก่อนที่จะนำขึ้นถวายกับพระพุทธพระธรรมแล้วก็พระสงฆ์ทุกรูปทุกองค์นะครับเราจะได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปหายังจิตตดวงวิญญาณครับที่ได้รับตาลาโลกไปอย่างบ่มีวันกลับนะครับมีอายุได้ห้าสิบแปดปีนะครับสำหรับคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายนะครับที่ทางเจ้าภาพญาติพี่น้องนะครับโดยเฉพาะ ได้ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้ววันพุธเป็นวันฌาปนกิจศพนะครับ สาธุสาธุอาหังวันทามิสัพพะวันทุตานังสัพพังโทสังฆามะทะเมพันเตสาธุ สาธุองค์การสาขาแด่สัพพะยังคือควรตามเจ้าทั้งหลายมนมาพร้อมทุกวาสนา ท่านมุลาสถาผู้ข้าทั้งหลายได้จัดแต่ง
หากนานาเพื่อจากน้อมนำมา ถวายเป็นทานแด่พระสังฆเจ้ามีพระพุทธเจ้าเป็นเก้าเป็นประธานอันเครื่องไทยยันทานทั้งหลายเหล่านี้ สัทธามุขาทั้งหลายหากมาโดยชอบประกอบด้วยเจตนาลังเทือแรงดาตกแต่งได้บิดแบ่งและเดินกายของกินของทานทั้งหลายเหล่านี้ ตั้งไว้ที่ต่ำได้ข้ามย่ำที่สูงในต้องเกี่ยวกายได้กระทำกรรมอันบ่ดีบ่งามด้วยกายกรรมังวจีกรรมังมโนกรรมังดังนั้นก็ดี สัทธามุขาทั้งหลายก็กลัวเป็นของทานอันต่ำย่ออันบ่ประกอบด้วยมหาอานิสังสาสัทธามุขา ทั้งหลายก็สนองคงควายต้องแต่งแข่งลำพร้อมน้อมนำมายังวัตถุบุพาราชา ดวงดอกเขาตอกดอกไม้ลำเตียนทั้งน้ำอมน้ำหอมน้ำข้าวมิ้นต้องปล่อยเพื่อจากนำมาสู่มาคารวะยังของกินของทาน ทั้งหลายเหล่านี้เมื่อสันทามุขาทั้งหลายได้นำน้ำอบน้ำหอมมาปะมาลงใส่แล้วก็ขอให้เป็นของทานอาศัยของแพ้ว บริสุทธิ์สะอาดปราศจากพละมลทินให้เป็นหิตาโนหิตาประโยชนะแก่ศรัทธา ผู้ข้าทั้งหลายในปัจจุบันชาตินี้และอนาคตการเบื้องหน้านั้นจึงจะมีเพียงแต่ดีที่กายตัวเรวจีตัวเร มโนตัวเลสันติจาสันติจาอติตาโตสังอนาคตาโตสังปัจจุปันนาโตสังสัพพังโตสังขามันตุโน
ครับวัฒนาอุปาทมเสร็จแล้วยก กันเทศนะครับยกเครื่องไทยธรรมตั้งหน้ายกของนะครับยกเลยนะครับมีเท่าใดก็ ตั้งไปเลยนะครับ